โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจตเจษฎาเช่นเคยครับ และอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆ คุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคืนวันนี้คลิปแรกสามคู่เหมือนเดิมครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มกันก่อนนะครับฟุตบอลยูโรในกลุ่ม ดี นะครับสกอตแลนด์ครับจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กเกมนี้เนี่ยเล่นกันที่กรุงกลาสโกนะครับเท่ากับว่าสกอตแลนด์นี่เป็นเจ้าถิ่นนะครับสกอตแลนด์อุ่นเครื่องมาสองนัดเสมอฮอลแลนด์และชนะลักเซมเบิร์กในเกมล่าสุดขุมกำลังคืนวันนี้กัปตันทีมนะครับแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลนะครับตรงกลางมีสกอตแม็กโทมิเน่ครับคัลลัมแม็กเกรเกอร์นะครับข้างหน้ามีลีดอนไดและเชอดัมครับเราก็น่าจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้วฝั่งของเช็คเนี่ยอุ่นเครื่องมาสองนัดแพ้อิตาลี ศูนย์สี่ แล้วก็ชนะแอลเบเนียมา สามหนึ่ง นะครับมิดฟิลด์เนี่ยนำโดยโทมัสซูเชกนะครับมิดฟิลด์จากเวสต์แฮมแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็คุ้นกันอยู่แล้วนะครับวลาดิเมียร์ดาริดายาคุบยังโต้นะครับหน้าเป้าเป็นแพทริกชิกผลสุดท้ายที่เจอกันคือฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกนะครับปรากฏว่าเกมในบ้านสกอตแลนด์จบ สองสอง นะครับเกมในบ้านเช็คเช็คชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับเขายกให้เช็คเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆว่าโดยมาตรฐานโดยเกรดบอลน่ะเช็คอาจจะดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่าเกมนี้เล่นที่บ้านของสกอตแลนด์นะครับและจะว่าไปชื่อชั้นผู้เล่นสกอตแลนด์เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับสู้เช็คได้สนุกแน่นอนครับผมยังชอบที่สกอตแลนด์ครับผมมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ซื้อสองมุมนะครับขยับไปที่เวลาห้าทุ่มครับไปที่ในกลุ่ม E กันบ้างครับโปแลนด์ครับจะเจอกับสโลวาเกียเกมนี้เล่นที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กประเทศรัสเซียนะครับเท่าว่าเป็นสนามกลางโปแลนด์เนี่ยอุ่นเครื่องมาสองนัดเสมอทั้งสองเกมนะครับเสมอรัสเซีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอไอซ์แลนด์มา สองสอง นะครับตัวหลักๆแน่นอนครับนำโดยคามิลกลิกพวกปีโอเตอร์ลิตินสกี้นะครับมาติอุสคลิกแล้วก็เกกอตคริสโซเวียกนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าข้างหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับดาวซัลโวก็พร้อมลงและตาข่ายฝั่งของสโลวาเกียเนี่ยอุ่นเครื่องมาสองนัดก็เสมอทั้งสองเกมนะครับเสมอบัลแกเรีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอออสเตรีย ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมรับมีมิลานสคินเนียครับตรงกลางมาเรกฮัมชิกยูไรคุชกาแนวรุกโรเบิร์ตมาร์คองเดดูด้านะครับเจอกันหนล่าสุดเมื่อแปดปีก่อนในเกมอุ่นเครื่องนะครับปรากฏว่าสโลวาเกียชนะไป สองต่อศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้โปแลนด์เหนือกว่านะครับคือจะว่าไปช่วงหลังเนี่ยเอาตรงๆว่าโปแลนด์ก็ต้องพึ่งเลวานดอฟสกี้นะครับในขณะที่สโลวาเกียเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูจัดจ้านเหมือนหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าไปดูตัวผู้เล่นเนี่ยไม่เป็นรองโปแลนด์เลยนะครับแถมเกมนี้เล่นสนามกลางด้วยครับผมมองว่าสู้ได้สนุกนะครับวัดใจไปที่สโลวาเกียครับผมมองว่ามี ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้นะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครับไปที่ฟุตบอลลีกนอร์เวย์ครับถือว่าเป็นคู่แถมก็แล้วกันนะครับสตาร์เบกอันดับสิบเปิดบ้านเจอกับทรอมโซอันดับสิบสี่สตาร์เบกมีห้าคะแนนครับเกมล่าสุดบุกแพ้โรเซนบอร์กมา สองสี่ นะครับข้างหน้าต้องฝากหวังไว้ที่โอลิเวอร์เอ็ดวาร์เซนฝั่งของทรอมโซเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับชาร์ปบอกไปศูนย์ต่อสองนะครับมีเอริกกีโตลาโนข้างหน้าเป็นโมเสสเอ็นบีเย่นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สตาร์เบกเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าพลิกดู head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันทรอมโซ่ไม่เคยแพ้นะครับจะว่าไปฟอร์มก็ใกล้เคียงสูสีมีห้าแต้มเท่ากันครับซื้อสองมุมเชียร์ไปที่ทรอมโซ่นะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุปสามทีมวันนี้ในคลิปแรกผมชอบบอลเป็นรองหมดเลยนะครับชอบไปที่สกอตแลนด์สโลวาเกียและทรอมโซ่นะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เตรียมตัวให้พร้อม เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เล่นใหญ่ แจกหนัก กับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ทายแชมป์ถูกลุ้นรับบิ๊กโบนัส รถยนต์ All New เอ็ม จี สาม Hatchback มูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท iPhone สิบสอง Pro Max ทองคำ และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่เลย เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เว็บอันดับหนึ่งเรื่องกีฬา